มา
มา
วันนี้อยู่ที่
ยำอ๋อจะสั่งหิวอ่ะ
<laughs> สั่งยำก่อนคุณไม่บอกก่อนนะว่าเราอยู่ร้านไหนอยู่ดีๆคุณก็บุกเข้ามาร้านผมโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวผมก่อนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายร้านลับในเมืองทองนี่ไง
อ้าวก็ร้านลับไง
ร้านลับรับเจอลูกค้าหาไม่เจอเลย
ตอนนี้คะเราอยู่ที่ร้าน เครื่องยำยำกุ้งสุกไม่เผ็ด
เฮ้ยคุณไม่ให้ผมแนะนำเมนูอะไรก่อนนะ
ก็หนูหิวหนูเห็นแล้วก็จะเกณฑ์นี้
คุณ ตายแล้วนี่เมนูแนะนำที่ร้านคืออะไร
โอเค โอเค
ร้านคุณมีขายอะไรบ้างคุณไม่ถามผมหน่อยเหรอ โอ้ เฮ้ยคุณยังไม่ชิมเนื้อผมเลยเนื้ออ่อนเนี้ย กินกับจิ้มแจ่วดู
เมื่อกี้เราสั่งอะไรนะคะ
เนื้อแองกัสย่างจิ้มแจ่วมีเดียมแร
ตอนแรกคิดว่าจะเหนียว ไม่อะ
ไม่เหนียว
ไม่หลุดเลยเนี่ยไม่หลุดเลยเนี่ย เดี๋ยว ก็ยังแบบว่าอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ไอ้เหี้ย ดีนะไหวพริบดี